พี่น้องเมลีไปอยู่ที่นี่ได้เกือบสองอาทิตย์เนาะอยู่บ้านตอนนี้อยู่บ้านยังไม่ถึงสองอาทิตย์หรอกจ้ะประมาณเกือบสิบวัน อยู่บ้านคุณตาวันนี้ ไม่สบายเมื่อคืนนี้ค่ะ ตัวร้อน เอายาให้กินพาราเมื่อคืนตอนเช้าก็ร้อนอีกก็เลยให้ยา ไม่ตอนนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ก็ยังไม่ยังไม่หายหมายถึงยังไม่สดชื่นน้องยังปวดหัวอยู่ ตะกี้เอาน้ำเกลือแร่ให้ดื่มเพราะเพื่อนอ้วกไปหนึ่งครั้ง <laughs> ไหนสวัสดีค่ะกันลูก เออเพื่อนเลยใส่แว่นตาเพื่อนเพื่อนว่าเพื่อนจะดูทีเอ้ยดู อ่า อะไรนะลูกโทรศัพท์นิดนึง นอนพักผ่อนอยู่นี่แม่จะพาพ่อไม้ไปกินข้าวเที่ยง โอเคนะคะ เออแล้วปิดประตู อ่า เพราะว่าเดี๋ยวไอ้แมลงจะเข้านะลูก You ready darling yeah นะลูกเนาะ
He looks like he's in his pajamas.
เยอะเดี๋ยวเมียนเหมือนกับอยู่ในอัน เหมือนกับนุ่งพจามาเลย พี่น้องคะ แล้วก็เลยจะรีวิวบ้านอมรีวิวห้องนอนให้ดูด้วยที่ทำใหม่ให้น้องเมลีจ้ะที่เป็นห้องนอนนะพี่น้องคะอันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำก็เอาแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ใช้ไม่ยังไม่ได้ขัดเลยตั้งแต่ใส่มาหมายถึงใส่ใช้ไปตอนมาใหม่ๆน้องเขาขัดให้สะอาด แต่ตอนนี้เกือบสองอาทิตย์น้องใส่ไม่ได้ขัดเลยพี่น้องคะ มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นสองสองห้อง เอ่อ ห้องอาบน้ำโอ้ยที่กั้นอาบน้ำกับ กับอันนั้นจ้ะ กับห้องส้วมเนาะนี่ตรงที่ไม้เขาซื้อมาติดใหม่พี่น้องเขาชอบตรงนี้แหละที่เป็น อ่า shower แบบ rain เห็นไหมคะ ที่เป็นเหมือนฝนตกนะนะคะแต่ว่าทรายไม่ไม่ไม่ชอบเพราะว่าผมทรายไม่อยากเปียกนะพี่น้องแต่ใส่หมวกคลุมกันเปียกก็ก็ก็ไม่ใช้ใส่ใช้แต่ตัวนี้นี่ นี่ มันก็จะปรับได้ว่าจะเอาตัวนี้หรือจะเอาตัวนู้นเนาะแล้วก็ซื้ออันนั้นมาใส่ใหม่ ทำที่ทำน้ำอุ่น ห้องน้ำบ้านทรายมีอยู่สามห้องค่ะแต่ห้องนี้ยังไม่ติดที่ทำน้ำอุ่นนะคะเขาอาบน้ำเย็นกันตอนนั้นเพราะทรายก็เลยซื้อมาติดหมายถึงถ้าถ้าใครจะมาห้องอาบห้องนี้นะส่วนใหญ่ก็เขาอาบสองห้องข้างนอกแต่ว่าถ้าต่อคิวกันเยอะเขาก็จะมาอาบห้องนี้ถ้าพวกทรายไม่อยู่นะพี่น้องค่ะ นี่ก็จะเป็นนี่ มุมนี้ แต่งตัวทรายเราก็จะที่เก็บของ ทรายว่าน่าจะเอาเป็นที่โล่งจะได้วางแต่เขาแต่ว่าน้องเอน้องสาวทรายเขาทำแบบนี้ทำเองนะคะนี่ทั้งหมดเลยเพื่อนทำเองอ่าอะไรนะน้องเขยทำเองนี่จ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของแต่ไม่มีอะไรเก็บเลยเพราะมันเป็นเข้าไปในนั้นทราบว่าทรายว่าน่าจะเป็นโล่งจะเก็บง่ายกว่านะเนาะพี่น้อง แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าปิดแบบนี้มันถึงไม่เห็นท่อไม่เห็นอะไร อันนี้คือแบบว่าทำแบบบ้านๆเพื่อนทำเองฝีมือเพื่อนนะพี่น้องคะวันนี้ก็จะเป็นวันง่ายๆสบายๆไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็คือ อ่าอยู่บ้านน้องเมลีไม่สบายจ้ะก็จะอยู่บ้านกัน แล้วก็จะพาพ่อไม้ไปกินข้าวตอนนี้ก็เลยถือโอกาส ถ่ายให้ดูห้องที่เราทำไว้ตอนนั้นทำให้
Don't leave me.
น้องเมลีกับพวกทรายนี่นะจ๊ะเตียงนอน ถ้าซื้อเตียงใหญ่ที่นอนสามคนมันก็จะเต็มไปใช่เลยซื้อแบบนอนสองคนเตียงคู่ น้องเมลีก็นอนปิกนิกข้างล่างจ้ะ ของที่พี่หน่อยพี่อะไรส่งมาให้เมลีเก็บไว้หมดเลยทางนี้ไม่มีจะเอาไปด้วย โอเคแม่ไปแล้วนะลูกนะเดี๋ยวแม่มา
You don't be sleeping with your glasses on either.
No.
No point having a glass.
วันนี้ก็จะมืดหน่อยนะคะพี่น้องคะแต่ว่าไม่เป็นไรทรายไม่ได้เปิดไฟ นี่ละโซฟาที่เราซื้อมาใหม่ก็อยู่อยู่มุมนี้เพราะไมก็จะชอบนั่งมุมนี้เนาะ เหมือนโซฟาเก่าที่เรามีมันเป็นโซฟาไม้ไมเคิลเขาไม่ชอบมันเจ็บตูดแต่ว่าทรายชอบนะสมัยก่อนแม่ทรายชอบก็เลยซื้อไว้ตอนนี้เอา วางเสื้อผ้าที่ซักเสร็จทรายยังไม่รีดยังไม่อะไรเนาะคือ นั่นแหละจ้ะก็เลยวางไว้ตรงนั้นเนาะพี่น้องคะ ห้องข้างล่างนี่มีสามห้องจ้ะ มีสามห้องก็คือห้องของทรายตรงนั้นพี่น้องคะห้องที่ทรายอยู่คือตรงนั้นค่ะ ไม่คือเปิดประตูไว้ปิดประตูหน่อยไหมขึ้น close the door please แล้วก็นี่คือหน้าบ้านเข้าทางนี้จ้ะ หน้าบ้าน ทีนี้เอ่อ อีกห้องนอนห้องหนึ่งก็อยู่มุมนั้นค่ะมุมมุมตรงนั้น ขวามือแล้วก็อีกห้องนอนของพ่อทรายก็อยู่ตรงนั้นที่ปิดประตูหลานหลับจ้ะตอนนี้หลานเข้าไปนอนในนั้นข้างบนก็มีหลานอีกด้วยจ้ะแต่ทรายไม่ขึ้นไปสามหลาน มีสองห้องนอนเขาก็นอนด้วยกัน มีสองห้องนอนข้างบนจ้ะ สามหลานชายขึ้นไปนอนข้างบนเนาะจ้ะพี่น้องคะนี่แหละ กระเป๋าใช่ ล้อมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยเอาตั้งไว้ให้เพื่อนมาดูให้นะนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ตอนนั้นใช่หมายถึงรีโนเวทใหม่จ้ะพี่น้องคะ ตอนนั้นมันแคบไปหน่อยก็คือต่อเติมออกไป รีวิวแบบไม่ได้จัดนะคะมุมนี้ก็เป็นมุมของหลานจากอะไรเป็นอะไร <laughs> นมนม อะไรของเขานะจ๊ะเนาะน้องหลานหน่อยนะนะน้องไม่มินอันนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะพี่น้องห้องครัวหลักนะไหมจ๊ะ ห้องครัวหลัก ห้องครัวหลักไม่ได้ใช้ทำอาหารนะคะพี่น้องคะคือเก็บอาหารแล้วก็ของผุนเบียร์ไม่คือ ยังไม่หมด <laughs> แล้วก็ทานอาหารน่ะนะคะแล้วก็ตู้เย็นไว้มุมนั้นนี่ห้องประมาณนี้ เพราะว่าทำไว้เพื่อนก็เลยขนออกไปข้างนอกหมายถึงไปทำอาหารข้างนอกดีกว่าบ้านเรานิยมทำอาหารข้างนอกนะจ๊ะอันนี้ห้องน้ำห้องห้องที่สองเออห้องที่สามทรายลืมถ่ายให้ดูคือใต้บันไดพี่น้อง ห้องน้ำอันนี้เป็นอันอันดั้งเดิมอันนี้เป็นห้องน้ำดั้งเดิมที่อยู่ใต้บันไดนะจ๊ะนี่ ห้องน้ำดั้งเดิม แล้วก็ห้องทรายอีกหนึ่งห้องก็เป็นสามห้องน้ำจ้ะบ้านนี้ เขาก็เขาไปเลยใช่มาเต็มที่เลย <laughs> บ้านบ้านเรามันมีที่เยอะเลยทำง่ายด้วยนะจ๊ะนี่แหละห้องน้ำห้องที่สามแล้วก็ออกไปห้องครัว หมายถึงว่าครัวนอกบ้านไม่ใช่ห้องครัวพี่น้อง ครัวนอกบ้าน เอาแบบไม่ได้จัดนะคะ ทุกคนค่ะเอาแบบธรรมชาติ <laughs> เออไม่นั่งรอแล้วจะไปกินข้าวเที่ยงกันนี่แหละเพิ่นก็ทำเองทั้งหมดจ้ะสีเสือเพิ่นก็คือเอาตามที่เพิ่นมีเพิ่นว่าเพราะเพิ่นไอ้คนไหนทำสีไหนเพิ่นมันเหลือเพิ่นเก็บไว้เพิ่นก็เอามาทานะจ๊ะอันนี้ก็คือห้องน้ำค่ะอ๋อห้องครัวข้างนอกนี่จ้ะเตาแก๊สก็อยู่ข้างใน อันนี้เป็นข้าวตัวนี้นี่เตาแก๊สเก็บไว้เรียบร้อยของเก็บข้างในเนาะจ้ะพี่น้องคะดีอยู่อันนี้ก็จะใช้เตาถ่าน พี่น้องหลังบ้านที่ไมเคิลนิยมมานั่ง โอ้ป้าเติมทำความสะอาดบ่ <laughs> ไมเคิลว่าป้าเติมทำความสะอาด เออ my auntie say not want you scare snake ไมเคิล
No, it's still there though, isn't it?
เออ not finished yet.
They've They've only moved it about.
Yeah. นี่นะจ๊ะของครัวเอ่อครัวข้างนอกอะนะจ๊ะพี่น้องคะฝั่งนั้นที่ดำๆคือแตะกอนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นผัดทอดฝั่งนั้นน่ะนะคะ ทีนี้ใช่เออเพิ่นทำใหม่เพิ่นเลยมาทำฝั่งนี้ ทีนี้ก็จะล้างออกล้างออกขัดออกถึงจะทาสีใหม่จ้ะทาสีใหม่พี่น้องคะนั่นแหละแม่นบ่
See, look at that, I got another mosquito bite there. I think I get them in car side.
อืม ง่ายดิอืม
Oh,
นี่ก็รอบบ้าน นี่ไปนี่จ้ะ
that's where it should be there.
แล้วก็นี่อันเดี๋ยวซ่าจะได้ไปตากผ้าซักผ้าไว้อีกจ้ะเออผ้ายางรอบบ้านต่อไปจนสุดอรรถเลยพี่น้องอันนี้เป็นห้องทำงานเพิ่นแยกจากบ้านนะคะ นี่ห้องทำงานน้องสาวใช่นะคะน้องสาวเพิ่นเฮ็ดอันนั้นเพิ่นเย็บผ้าพี่น้องเพิ่นเย็บผ้าบ้านของสามีเพิ่นก็สมนั่นสมนี่คือเขาเอาเครื่องมือไว้ในนี่นะจ๊ะกับเย็บผ้าเป็นเขาเอิ้นโอ้เราล็อกตัวนี้เป็นออฟฟิศนั่นไหมพี่น้องในนี่ <laughs> เพิ่นมีออฟฟิศพร้อมด้วยจังว่าใส่เซลเพิ่นจนเฮ็ดไปจนสุดค่ะ ทุกอย่างถ้าสุดแล้วก็สิบ่มีหม่องต่อดอกว่านี่อันนี้ก็หน้าบ้านเนาะพี่น้องสุดแล้วบ่มีหม่องต่อทั้งบ้านใช่บ่ขึ้นไปดอกมีแต่หลานอยู่หลานกับห้องไผห้องมันเขานั่นล่ะจ้ะอุ่นทั้งเทิงบ้านบ่บ่เห็น หลังบ้านก็เป็นบ้านพอไส้อยู่ พี่น้อง เป็นบ้านบ้านสวนเห็นไหมเดี๋ยวใส่ภาพไปเบิ่ง บ้านสวนตาก็ออกไปจังสิจ้ะ ออกไปจากมองนี่ล่ะ นี่ ของเพิ่น นี่จ้ะ บ้านสวนคุณตาก็อยู่แบบนี้แล้วจ้ะพี่น้องค่ะ มันติดทุ่งจ้ะ ดีอยู่ ติดทุ่งนาอันนี้ขยะเดี๋ยวจะเอาไปนั่นจ้ะจะเอาไปทิ้งเอามากองไว้นี่ต้องมัดเดี๋ยวหมา มาทำแบบกระจายพี่น้องค่ะอันนี้คือทางเข้า ที่ทรายเล่าสู่ฟังคือป้าบ้านนั้นเนาะค่ะกับพวกทรายซื้อรวมกัน โอ้เขาจะตัดเขาเพราะถ้าหญ้าเยอะเขาจะนิยมตัดแบบนี้พี่น้อง ให้ข้าวขึ้นให้หญ้ามันตายนะจ๊ะ ทรายมาฝั่งนี้เพราะว่าพ่อทรายเพิ่นเปิดอันนั้นมันเปิดเพลง <laughs> ฟังวิทยุนี่ก็จะเป็นสวนครัวจ้ะมีทุกอย่าง เลี้ยงปลาด้วยในอ่างนั้นแล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักแล้วก็ปลูก โอ้เพิ่นลือออกแล้ว มันไม่มีแบบเห็ดฟางเพิ่นสงสัย บ่ออก ปลูกมะละกออะไรประมาณนี้เนาะนั่นบ้านพอใช่ก็จะหมายถึงว่าที่เพิ่นอยู่นะจ๊ะ เพิ่นชอบอยู่บ้านสวนเขียวๆนั่นจ้ะ แล้วก็เดินไปกินข้าวไปนอนในบ้านน่ะนะพี่น้อง แต่ส่วนใหญ่เพิ่นจะใช้เวลาอยู่ข้างนอก ที่นี่นะนะจ๊ะเนาะนั่นแหละอัปเดตให้ดูคร่าวๆว่ามาแต่ละปีเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะก็ง่ายๆสบายๆบ้านไส้จ้ะพี่น้องคะไม่มีอะไรมากมาย เนาะพี่น้อง ไปแล้วเดี๋ยววิดีโอต่อไปทรายจะพาทุกคนไปดูร้านแม่แดง เราพาไม้ไปกินข้าวนะคะร้านร้านสาวขายของฝากท้องไว้กับเพื่อน แบบนั้นล่ะเกือบทุกวันถ้าอยู่บ้านพี่น้องไปแล้วค่ะบาย